เราทำได้ ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเราก็มาเก็บเห็ดผึ้งขมกันอีกค่ะ เดี๋ยวไปชมผึ้งขมกับเรากันนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะมีไหม อันนี้มาก็เกือบบ่ายสามแล้วไม่รู้จะได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะไปเดินเลาะหาเห็ดผึ้งขมกันค่ะ เห็ดผึ้งขมเกิดอยู่ในป่ายูคานะคะ ตะกร้า <laughs> มีส้มตำมาด้วยครกหนึ่งว่าหิวเสบียง ไปค่ะเดินหากันไม่รู้จะมีหรือเปล่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่จ้าลูกมาขอเห็ดยูคาสักตะกร้าหน่อยเด้อ มีไหมนอ ดอกนี้ไม่รู้แก่ไหม โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ฝนก็ตก นี่ค่ะเพื่อนๆมีดอกหนึ่ง เจอแล้วดอกหนึ่ง ดอกเล็กๆป่านี้ดอกเล็กๆเอง เนี่ยมันเพิ่งออก เล็กๆเอง จะหมานไหมเนาะวันนี้เนาะ นี่ ดอกกำลังสวยเลย โอ้ เจ้า นี่ สวยเลยโอ้ย ตรงนี้โอ้ยหมวกหัก สี่ดอก อืม สองดอกค่ะ สองดอกเด้อพี่น้องเด้อสองดอกสองดอก หมานอยู่ตัวนี้ หนึ่ง โอ้ย นี่ ตรงนี้อีกสองดอก นี่ ใส่ราคามัน คู่กันแฝดแฝด เอ้ยตรงนี้สองดอกสามดอกของจนเอ้ยใบไม้ปกอยู่ นี่ ดอกหนึ่ง อืมนี่ นี่สามดอก สามดอกสวยๆตัดขาเลย ตัดขาก่อน โอ้ยอันนี้ตัดหมดแล้วมาตัด อืม สามดอก นี่ เออขึ้นเป็นกลุ่มเลยขึ้นเป็น ทีละสองดอกสองดอกอืม ว้าย นั่น ยังบ่เถา สองดอก สามดอก นี่สามดอกเถายังเนี่ยโอ้ย เบิ่งว่าพี่น้องมาเก็บเห็ดฝนกระตกห้ำหมานมาเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ ดอกหนึ่ง ดินเปียกเบิดฝนตก เอ้ยมาลมแท้เนาะ อึ๊บ เออเออเออ ดอกนี่เถาบ่น้อนี่ คือดอกบานกระเทอเลยแท้นี่ ทัดเบิ่งดู เถาบ่โอ้ยเถาละ บ่เอา เอาดอกนี่ ขาอวบอ้วนอวบใหญ่ อุ้ย ตั้งฝนเด้อ นี่เบิ่งกระตาด้วยโอ้ หลายดอกแล้วเด้นี่ ดอกนึง เฒ่าบ่นี่ บ่ออกแต่เมื่อวานแล้วบ่นี่ โอ้ ท้องเริ่มแดงละ สองดอก บางอันก็เพิ่งออก เพิ่งออกก็มี เบิ่งดอกนี่ คือดอกไงค่ะ เอ้ยมีเห็ดปวกความพี่น้อง นี่ แกบ่ อืมได้อยู่ เนี่ย เห็ดปวกก็ออกเนี่ย มีเห็ดปวกด้วยดอกนึง อืม มีหลายบ่เนาะบัดนี้เนาะ อืม นี่ เอาดอกจังสี่ดีกว่า จังจะอร่อย แบบนี้ค่อยน่าอร่อยหน่อย นี่สองดอก นี่ ตรงนี้สี่ดอกแต่ว่าแก่บ่เนาะ ดอกคือจัง เปลี่ยนสีเหรอ บ่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ สี่ดอก ดอกหนึ่ง ขาอ้วนปุ๊กเลย อวบอ้วน อืม อันนี้งาม อันนี้ได้เลยโอ้ก็สิอยากเถาเนี่ยละนี่ อันนี้ นี่นี่พอดีเลยเอ้ย นี่ หนึ่งดอก ตัดขาพร้อมพี่น้อง สองดอก สามดอก สี่ดอก ขายาวผด สี่ดอก นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ย กระตา นี่จุ่มนี่ หนึ่งดอก สองดอก สองดอก อีกดอกหนึ่ง นี่ ปึ๊บ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้แก่ปะ แก่ไหม ว้า หลังก็อยากแดงไง ไม่ได้เฮ็ดยังหันกินได้บ่เนี่ย หนึ่งดอก นี่ สามดอก ยังบอกแก เบิด หัวหัก สามดอกสามดอก หนึ่งดอกอยู่ตรงนี้ สองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดอยู่ตรงนี้แปดดอกเก้าดอกสิบดอกอยู่ตรงนี้ บัวเฒ่า มันเฒ่าแล้วอย่าไปเอามัน อืมเอาผีดีกว่า นี่อันนี้บ่เฒ่าแท้ สองดอกได้สามดอก เฮ้ย เบิ่งนะเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆ เฒ่าเบิด อืม นี่พอได้อยู่ โอ้ย เอิ้งดอกนี่หั่น ยังไง โอ้ยเอาบ่จะจะไปเอามันเถอะอันนี้ เบิ่งดอกนี่ดู ไม่ใหญ่แท้ ใช้ได้ไหมคะโอ้อันนี้ได้อยู่ นี่ได้อยู่ นี่ ว้าย ดอก สองดอก นี่ ตรงนี้สามดอกสี่ดอกตรงนี้สี่ดอกห้าดอก ตรงนี้ห้าดอก ได้อยู่ได้อยู่มืองามอยู่ ห้าดอก โอ้ อันนี้ มาดอกไงแท้ บ่น่าได้แล้วนี่ คุณน่ะเท่าละ เท่าแล้วเท่าแล้วนี่อันนี้ได้อยู่นี่ นี่อันนี้ได้ หนึ่งดอก นี่ดอกหนึ่ง นี่ก็ได้อยู่ โอ้ เบิ่งตรงนี้ดู ได้บ่นี่ สิได้หรือสิเทา อืมเปลี่ยนสีแล้วตัว มันเฒ่าแล้วเอามันเถอะ เฮ้ย พอเห็ดจุ่มเนอะ นี่ อยู่ เถาบ่ ไปเบิ่งดู เออ โอ้ย อันนี้ว่าดอกใหญ่แท้ นิ่มแล้วว่าเอาดอก อืม เบิด ตามมานี่ พอแล้วบัดนี้ นี่ โอ้ย ขี้ดิน ว้าอยู่ในหลุมเพีย ไหนแต่หมวกมันต้น บ่เอาเจ็บยาก สามดอก พี่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย นี่ นี่ เนี่ย นี่ยังบ่เฒ่า โอ้ยออกแตะบหวานมากนี่ ไปดูฝั่งนี้สิ มันเปลี่ยนสีแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ย โอ้มันขาวอยู่ได้อยู่ อืม จุ่มเลย โอ้ย อืม เบิ่งจุ่มเลย นี่ดีกว่า กำลังออกเลย เดี๋ยวมันเผาแล้วเขาก็เอาแล้วเขาเลือกได้ สวยเลือกได้ตัวนี้ นี่ ว้าวเบิ่งนี่นี่ น่าเสียดายแท้ เถายัง ฮะดูสักอันสิ โอ้เถาแล้วบ่เอา อันไหนแก่แล้วเราก็ไม่เอา อันนี้น่าจะยัง นั่นได้อยู่ ออกหนึ่ง นี่ได้ได้ได้ เออตรงนี้ออกแต่เมื่อวาน สวยเลือกได้เราสวยเลือกได้อันไหนไม่สวยเราก็ไม่เอา อืม ได้อยู่ อืม ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ตรงนี้แก่แล้วบ่เอาผ่านผ่านผ่าน อันนี้ยังอันนี้ได้ ดอกเนี่ยได้ นั่น นี่จุ่มหนึ่งหลังบ่ท่านเปลี่ยน จักขี่ได้บ่ บ่ได้อยู่มันขาว ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง เห็นบ่ สอง สาม สี่ ห้าดอก ห้าดอก หกดอก เจ็ดดอก แปดดอก ตะกร้าเริ่มขึ้นโป่งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ ดอกสวยดอกสวย เบิด มือใหม่เก็บเห็ดโอ้ยปีแรกที่ออกมาเก็บเห็ดค่ะ เก็บก็ไม่เป็น เป็นตะนาย ลูกทุ่ง <laughs> ลูกทุ่งแต่เก็บเห็ดไม่ค่อยเป็น <laughs> โอ้เด็กสองดอกนี่ใหญ่คัก เอ้ย เนี่ย โอ้ยอันนี้สามดอก สามดอก นี่ดอกหนึ่ง ฝั่งนี้ก็มี นี่ อืม ก็เลยเลย เลย งามคักเด้อ เห็นแต่พี่น้องเก็บกันอยู่ทางฝั่งต่างประเทศโอ้ยบ้านเฮากับดอกใหญ่คือกันเด้อพี่น้อง เนี่ย อืม เนี่ย แต่งามๆ สรุปวันนี้ก็ได้เกือบเต็มตะกร้านะคะพี่น้องเพื่อนๆค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะคลิปนี้ก็จะขอลาพี่และน้องแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่ามันค่ำแล้วสวัสดีค่ะ